ให้เพิ่นมาถ่ายรูปให้กับทาง สงสัยจะได้อยู่แม่ มาถ่ายรูปให้กับทางคุณแม่หน้าองค์ปู่ปาริจิตเด้อ
อาจารย์ กล้องอาจารย์เต็มไหม กล้องเต็ม
เพราะว่าเพิ่นว่า
กล้องเต็มเอาอันไหมบ่
เชื่อถือฝีมือ กันเป็นลุงจิมมี่ถ่ายได้การเพิ่นว่าคันผู้อื่นถ่ายบ่อยากเชื่อฝีมือปานใด
จะเอาเครื่องไหมมีเครื่องอื่นอีกบ่ คะ เอารูปบ่ เอาภาพนิ่งบ่
<laughs> ก็ให้ติ๊บเพิ่นเด้อแม่เอ้ย ลุงจิมมี่เพิ่นถ่ายแหละค่าเพิ่นยกกล้องเดี๋ยวเพิ่นเมื่อย ก็ให้ติ๊บเพิ่นแน่ เพราะว่ามันมีอันบอนเพิ่นถ่ายกันหลายจุดอยู่เนาะ
ค่ะโอเค
มีห้องน้ำหมดทุกจุดนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ทางด้านทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศตะวันตก มีหมดเวลาพี่น้องมีทุกข์
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายท่าน
ไปปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัย
ค่ะจ้ะ
โรคตับโรคไตขอให้ไหลลงไปในโถส้วมเด้อพี่น้อง อย่าให้มันลงเหลือเศษขยะกะเบิ้งซอยกันเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของท่านบางทีอาจจะ
มันบันทึกซ่าบ่
มีน้อย ดูแลไม่ทั่วถึงก็ให้ฝากให้พี่น้อง
ถ่ายวิดีโอเลยเด้อ จังเร็ว
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ค่ะ โอเค
ที่รักในลุงพลและก็ป้าแตน ให้เราช่วยกันดูแล
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะลุงพล
เพราะว่าลุงพลนี่มีบุญมากพี่น้องถ้าผมบอกไปนี่พี่น้องก็พอเข้าใจดอกว่าเพิ่นมีบุญใด สิ่งที่ท่านมีบุญเพราะพญานาคองค์สีทองนี่คนที่ได้สร้างต้องเป็นคนมีบุญจริงๆนะครับพี่น้อง
ทำบุญ ค่ะ
ครับ ทางลุงพันธุ์เนาะ
บุญน้ำเพลิน
คนที่มีบุญจริงๆพี่น้องถึงได้สร้างองค์ปู่พญานาคสีทอง เพราะว่าตามที่ผมพูดนั่นแหละองค์สีทองนั้นเป็นพญานาคที่ทรงฤทธิ์มาก ทรงอานุภาพมาก ยาอาซีเอ้ย เจ้ามาอยู่เป็นต้นแบบให้พี่น้องนี่ได้บ่ยืนรอบองค์ปู่พญานาคเนี่ยมา
ได้ แถวนี้แหละค่ะ จ้ะ สบายดีตัว
ยืนรอบองค์ปู่ปาริจิต
อาจารย์สบายดี
เป็นคนแรกเนี่ยเอายืนเป็นแถวสะก่อนนะพี่น้องให้ยืนเป็นแถวสะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ลุงก็ยังไม่เห็นเลย
หนูพักอยู่กุดเลือกค่ำ
ยังแต่งตัวอยู่ ให้ยืนเป็นแถวนะยืนเป็นแถวให้ยืนเป็นแถวจัดแถวทางคุณพี่นาทีนะครับทางลุงพันธุ์ให้ช่วยกันจัดแถวนะครับ
จ้ะ
จัดแถวไม่ใช่จัดแค่สองคนนะ <laughs> คือจัดคนทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยให้จัดด้วยเพื่อให้ยืนเป็นระเบียบ ยืนเป็นระเบียบรอบองค์ปู่ปาริจิต เพราะว่าเวลาครูบาอาจารย์มานี่ก็ท่านจะขึ้นไปที่ด้านบนก่อน ขึ้นมาด้านบนและท่านก็จะบิณฑบาตเวียนรอบ องค์ปู่ปาริจิตเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเราก็เชิญเลยนะครับพี่น้องเชิญเลยนะครับ
ไปเข้าไปนุทายให้อ่ะ
พี่น้องทุกคนออกมาเลย
ไปเข้าไปนุทายให้
ใครอยากจะทำบุญร่วมชาติอยากตักบาตรร่วมขันอยากปลูกดอกไม้ร่วมต้น อยากสร้างกุศลนำกันพี่น้องให้ออกมาเด้อ ให้ลุงจิม ลุงจิมออกไปแล้วแม่ทอง ใส่คุณแม่ทองที่จะถ่ายภาพไปใส่แล้ว
กล้องเจ้ารุดแล้ว
ลุงจิมไปรอแล้วที่หน้าองค์ปู่ปาริจิตเชิญเลยนะครับคุณแม่ ที่อยากถ่ายรูปไปไหนแล้ว ให้เพิ่นได้ถ่ายเพิ่นถ่ายแล้ว นี่ให้ยืนรอบนี่เลยนะยายสิ ยืนรอบองค์ปู่ปาริจิตไปเลยเพราะว่าพระ เขายืนถ่าก็ได้ ฮะแม่นพระมาแล้วเด้อฮะนี่พี่น้อง
โอเคค่ะ ขอเดียวเดียว
ทางคุณยาอาชีเนี่ยท่านก็ดีจริงๆพี่น้อง
ได้ค่ะ
คอย ดูแล
ขอเดียวเดียวนึงลูกสั่นคุณแม่มา
ลุงพลป้าแตนอยู่ตลอดเวลา ดูแลข้าวปลาอาหารจัดนั่นจัดนี่
คุณแม่ว่าจะขอเดียว
น่าอนุโมทนากับท่านจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณตัวคุณสวย
ครูบาอาจารย์มาแล้วเด้อวันนี้ เรียนเชิญทางผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรสารคำ ทางท่านสทนะครับ ออกมาเลยนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับออกมาเลยนะครับยืนเป็นแถวเป็นแนว รอบตรงนี้นะครับพี่น้องนี่รอบตรงองค์ปู่ปาริจิตรอบเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าท่านจะบิณฑบาตรอบองค์ปู่ปาริจิตเชิญเลยนะครับพี่น้องทุกคนเชิญเลยนะครับคนดีทุกท่าน พ่อแก้วแม่แก้วเด้อพ่อตู่ ครับเป็นแถวเลยเป็นแถวเลยครับนี่เป็นแถวแบบนี้ไปเลยครับช่วยจัดด้วยนะครับลุงจิมมี่ช่วยจัดให้ด้วยนี่เป็นแถวนี้เลยเพราะว่าพระจะบิณฑบาตรอบองค์ปู่ปาริจิตเป็นแถวเลยครับ ครับใส่บาตรก่อนครับเบิกฤกษ์เบิกชัย เราทำอะไรต้องมีบุญนำหน้า ภาวนาตามหลังชื่อเสียงจะโด่งดังยิ่งกว่าตายอรไทยเพิ่นบอก คันเฮาเฮ็ดดีไปแล้วบ่มีสิตกต่ำ คนขี้ไล่ก็กลายเป็นคนงามเพิ่นบอก คนงามก็สิกลายเป็นนางงามจักรวาลไปทันทีถ้าจังสันโบราณเพิ่นสิเว้าบอกไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งคนปากแหว่งแต่งแล้วก็ยังงามเพิ่นบอกเราจะเอาอะไรในการตกแต่ง เอาอะไรในการตกแต่งชีวิตของเรานอกจากบุญนอกนี่เป็นแถวไปเลยครับเป็นแถวไปเลยเป็นแถวไปเลยเป็นแถวไปเลยเพราะว่าทางครูบาอาจารย์นั้นจะบิณฑบาตรอบตรงนี้ไปเลยนะครับนี่ทางนี้นี่ทางลุงจิมอยู่เนี่ยไปเลยนี่นะครับไปเลยมาเลยด้านนี้เนี่ย รอบองค์ปู่เลยครับรอบองค์ปู่ครับ รอบองค์ปู่เลย เดี๋ยวให้คุณพี่นาทีบอกก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ตอนนี้ลุงชวนไปใส่บาตรแล้วนะคะ ใส่บาตรกัน ใส่บาตรแม่ไป มีข้าวอยู่ค่ะ
พี่ทุกท่านนะครับที่ใส่บาตรนะครับ
มีข้าวที่นึ่งไว้อยู่ค่ะ
อยู่รอบองค์ปู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพระจะเดินลงมาจากด้านบนนะครับองค์ปู่นะครับพระเก้ารูปนะครับ ครับ นะครับรอบองค์ปู่เลยนะครับรอบองค์ปู่เลยครับ หันหน้าเข้าหานี่ครับ เดี๋ยว
แป๊บนึง เดี๋ยว
หันหน้าออกครับหันหน้าออก
ให้เซ็นไอ้นั่นหน่อยเดี๋ยวเขาตอนเย็นประมูลเอาเงินมาทำบนเรื่อง FC บอกว่าให้ต้องให้ลุงพลเซ็นแล้วเดี๋ยวจะสู้ไม่ถอย
นะครับท่านใดที่จะใส่บาตรเตรียมตัวไว้เลยนะครับตอนนี้พระสงฆ์มาถึงแล้วนะครับ รอบปู่ได้เลยนะครับ
ป้ายพลังมดป้ายพลังมดนะครับ
จ้า เดี๋ยวไปดู
น้องเมย์ไม่มาสวยจังวันนี้
กว่าจะได้ใส่บาตรนะคะ
หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง
ใช่
เอากล้อง
ต่อไปก็จะไปใส่บาตรกันนะคะทางนี้นะคะหน้าองค์ปู่นะคะ
ครับ
อุ้ยร้านค้าป้าแตน
ใจเย็นครับใจเย็นครับกำลังปรึกษาอยู่ครับ
โอ้ป้าอยู่นี่ค่ะป้าเรียกปลุกลุงไปใส่บาตรแล้ว
นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับช่วงเช้านี้นะครับทาง พระคุณเจ้าท่านจะบิณฑบาต รอบองค์ปู่ปริจิตนะครับฉะนั้นทาง พระคุณเจ้าท่านจะอยู่ รอบในนะครับให้ทุกท่านนะครับหันหน้าเข้าในตัวองค์ปู่นะครับบิณฑบาตรอบเลยนะครับรอบเลยเพราะว่า
เลยค่ะแม่
ตอนนี้มี ชาวบ้านแล้วก็ FC เยอะนะครับ รอบองค์ปู่เลยนะครับ ต่อแถวไปเรื่อยๆนะครับ ใส่บาตรเราจะถอดรองเท้านะครับผม
จะเป็น
ตอนนี้ทางคุณอนุวัฒน์ท่านไปรับพระคุณเจ้าอยู่นะครับ จะถึงแล้วนะครับอีก นะครับพอ พระท่านมาถึงแล้วก็บิณฑบาตฉะนั้นตอนรอนี้เราก็เตรียมนะครับเตรียมจัดแถวไว้รอเลยนะครับผม
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่พูดในผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะครับ ก็ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เดินทางมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ เห็นภาพแล้วอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อยู่บริเวณหน้าเครื่องบวงสรวงนะครับ FC นะครับ อีกสักครู่นะครับพระคุณเจ้าจะลงมาบิณฑบาตนะครับ FC